นะ อยากเจออีกรอบแล้ว ถ้าได้ไปจักรวาลฝากด้วยนะ บอกได้ไปเจ้า บอกไปแล้วเจ้า ขอกินก่อน อาหารคลีน เมื่อกี้มีคนโทรมาทุกคน เข้ามาไลฟ์บ่อยๆ อย่าเพิ่งหายไปนะ ขึ้นดิจิทัลร้อยจอตรงตอนไหนคะ เขาบอกว่าหนึ่งเดือนหลังประกวดอะค่ะ อืม มีนากินหมูกระทะบ้างไหม ไม่กินเลยอะ ไม่ ไม่ค่อยกิน ไม่ค่อยชอบกินหมูกระทะ แต่ว่าชอบกินชาบู เดี๋ยวคุณสาจะไปกินชาบูกันอยู่ เล่าเรื่องตอนไปบอลิวูดหน่อย คือเขาติดต่อมาให้ไป casting อืม กับผู้กำกับ กับผู้กำกับคนนึงคือมันเป็นหนังที่แบบ เขาทำ เขาออกมาหลาย หลายตัวแล้วแหละ แล้วก็เขาชอบเราอยากให้เราแบบ คือจริงเหมือนว่าผ่านแล้ว แต่ว่าอยากให้ไปคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย แคสผ่านแล้วนะคะ อยากให้ไปคุยด้วยไปอะไรอย่างงี้ เราก็เลยบอกว่าแบบ ตอนนั้นเราตัดสินใจบอกว่าจะมาประกวดใช่ไหม ก็เลยบอกเขาไปว่า เดี๋ยวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราขอประกวดก่อน แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วีวีจัดแฟนมีตติ้งไหมคะ จัดทุกคน จัดแฟนมีต เดี๋ยวจัดแฟนมีตกันนะ เดี๋ยวขอให้ทีมภูเก็ตแล้วก็แม่เอ็มพักก่อนสักนิดหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจัดแฟนมีตกัน อืม เมื่อคืนเข้าด้อมมาแบบว่า เดือดมากเลยนะด้อม ทุกคน ไม่ต้องแบบว่า อืม เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ต้องเสียใจนะ แล้วก็อย่าแบบเปลี่ยนความเสียใจไปเป็นความโกรธหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าเราทำดีที่สุดแล้ว มันไม่มีอะไรที่เราจะต้องมานั่งเสียใจเลย หลายๆคนเนี่ยคือเปลี่ยนความเสียใจมาเป็นความโกรธอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ดีนะ เราอย่าทำอย่างนั้น เพราะว่าสุขภาพจิตเรามันสำคัญที่สุดนะ อืม คือเราอาจจะรู้สึกว่าแบบไม่พอใจได้อะไรอย่างเงี้ย แต่อย่า อย่าทำให้สิ่งเหล่านี้มันมากระทบจิตใจเรา เราแค่ต้องคิดได้ว่าแบบโอเค อันนี้มันก็คือการประกวดอย่างหนึ่งเนาะ อ่า เขาเลือกใครก็คือคนนั้นนะคะ อืม <coughs> เราก็ทำดีที่สุดแล้วเนาะ เราทุกคนทุกฝ่ายและทุกงาน จริงๆทุกงานเลยทำดีที่สุดแล้วแหละ มันไม่มีงานไหนที่พร่องเลยอ่ะ เข้าใจปะ <laughs> วีนาก็แบบมานั่งย้อนคิดเมื่อคืนตอนกลับมาคุยกับคุณจ๋า คุยกันก็บอกว่าเออเราทำเต็มที่ทุกงานเนี้ย เพราะฉะนั้นเราไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจอ่ะ อืมมีคนบอกจะสั่งตั้งตัดชุดตามวีนาไปงานแฟนมีต อืม ทานอะไรคะ ทานอาหารคลีนนะคะ เป็นแบบเหมือนพายที่ใส่ไส้ไก่หยอง เมื่อวานวีนาจึ้งมากรัก อืม มีแต่คนชอบชุดเนาะ นี่ฉันดีใจที่ทุกคนชอบชุดชอบอะไรอย่างเงี้ย นึกว่าทุเรียนใช่ มันเป็นรูปร่างเหมือนทุเรียนแต่ว่ามันไม่ใช่ กินย้อมใจไง ช่วงประกวด รูปร่างมันเหมือนทุเรียนแต่มันเป็นไก่หยองแบบคลีนข้างในนะคะ กรุณาอย่าเสียมนะคะทุกคน อ้าว เฮ้ย ดิฉันไม่ได้บอกว่าไม่ประกวดแล้วประกวดมาสามปีแล้วบูด ไม่ใช่อย่างนั้นนะ มีคนเอาไปแบบว่าโพสต์ผิดนะคะ ไม่ได้พูดอย่างนั้นนะคะ คือบอกว่าประกวดมาสามรอบแล้วไม่เอาแล้วพอนะคะ ไม่ได้บอกว่ายังอะไรบูดนะคะ อย่าเอาไป อย่าเอาไป เขาเรียกว่าอะไร ไปเต้าข่าวนะคะ กรุณาอย่าพยายามนะคะ ใครส่งคุณมาคะ บอกว่าไม่ประกวดแล้ว พอแล้วจะให้ไปเวอื่น ไม่เอา ไม่เกี่ยวอะไรกันกับอันนี้นะคะ กับเวเรานะ อย่ายุยง อย่าพยายามยุยงนะคะ <coughs> เอ่อ เนี่ย เดี๋ยวประมาณบ่ายสองมีงานแถลงข่าวนะคะ คือชาวด้อมน่ารักมาก ก็ยังให้กำลังใจกันอยู่เนาะ อืม เราก็อยู่ด้วยกันนี่แหละไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำให้เต็มที่นะคะ เดี๋ยวก็จะมีอะไรสนุกๆออกมาอีกแหละ เพราะว่าไม่อยากอยู่นิ่ง อย่าปล่อยให้ว่าง วีนานอนเต็มอิ่มยัง เต็มอิ่มแล้วค่ะ อืม เราติดตามนะคะ บ่ายโมงยังไม่ขึ้นหน้าขึ้นผมเหรอ เนี่ย เขาบอกว่าเมคอัพกำลังมา เมคอัพกับช่างหน้าช่างผมกำลังมาอยู่ค่ะ อืม เดี๋ยวเอาทุเรียนไปฝาก ช่วยฮิวใจเราที ทุกคน ลองย้อนกลับไปดูทุกวัน เราทำเต็มที่แล้ว เราไม่เคยสาย เราไม่เคยทำอะไรที่แบบ ที่มันจะทำให้แบบ มันมีผลต่อคะแนนอ่ะ อืม วันก่อนวีนาก็คุยกับพี่ในกอง เขาก็บอกว่าคะแนนหลังบ้านเราสูงมากนะ อะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของการความพร้อมอ่ะ อืม เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่เราต้องเสียใจเลย อืม มันทั้งหมดมันอาจจะอยู่ที่ คนที่เลือกคนสุดท้ายอะค่ะ กรรมการอะไรอย่างงี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องเสียใจเลยทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ต่อไปนะคะ ในชีวิตมันจะมีผิดหวังบ้าง สำเร็จบ้าง ผิดหวังเสียใจบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตนะคะ สิ่งที่เราทำได้คือเราต้องรู้ว่าเราจะลุกยังไง แล้วก็เดินต่อไปยังไงนะคะ อืม วีนาจิบกี่กระป๋องคะเมื่อคืน ทุกคน ไม่ได้จิบ เอาตรงๆ เมื่อคืนไม่ได้จิบอะไรเลย Energy นี่ล้วนๆ มาจากใจล้วนๆ ไม่จิบ ไม่ได้กิน เอ็ม ร้อย ไม่ได้กินเลยเลย มาจากตรงนี้ล้วนๆ จริงๆ แม่เอ็มซื้อ เอ็ม ร้อย มาให้ แล้วก็ใครซื้อแบบอะไรอย่างเงี้ย หลายอย่างมาให้ ไม่ได้กินเลย มาจากตรงนี้ จริงๆ พลังที่สำคัญที่สุดคือพลังที่มาจากใจจริงๆทุกคน passion เนี่ยแหละจะโชว์ออกมาให้เห็นว่าเรามีพลังในความพร้อมมากแค่ไหน อืมพลังใจนะคะ ไม่ใช่ เอ็ม ร้อย ใช่ อืม You are the universe thank you นะคะ วีนาพูดใต้ได้ไหม พูดได้ ไลฟ์กับแม่เอ็มด้วยนะคะ ไหนแม่เอ็มไลฟ์ปะ คือมีคนเอาไปปั่นอีกแล้ว เนี่ย ถ้าเพจเดิม ทุบไหมเพจเนี้ย ทุบไหม มีคนแคปเอาไปปั่นว่าดิฉันว่า เอ่อ การประกวดบูด ผิดนะคะ เพจเดิมเห็นอยู่เนี่ย ทุบนะ เดี๋ยวโดน เออ เพจเดิมตั้งแต่แรกคือเราพยายาม nice ด้วยแล้วไง แล้วแบบตั้งแต่แรกอะเขาก็พยายามที่จะแบบปั่นเราในทางที่ไม่ดีอะไรเงี้ย แต่เราพยายาม nice ด้วยแล้วอะ อย่าให้เห็นนะคะ กองหลังบ้านพร้อมนะคะ อย่า ขอดูก่อนว่าแม่เอ็มไลฟ์หรือเปล่า เพจไหนทุกคนรู้อยู่แล้ว อย่าให้ดิฉันต้องพูดชื่อ ใช่ไหม เห็นมีคนแคปส่งมาในด้อม <coughs> อย่าเอาไปปั่นกันนะคะ บางทีคืออยากที่จะแบบ เหมือนเขาพยายามอยากที่จะแบบว่าหาเรื่องจับผิด ว่าแบบฉันจะอย่างงู้นอย่างงี้จะโอ้ไม่ใช่เราไม่ใช่คนอย่างนั้นนะคะ ชุดทองคือมหาราณีมาก ชุดทองเนี้ยคือดิฉันภูมิใจมากเลย ภูมิใจในแบบการที่สั่งมาแบบดั่งใจอ่ะ มันได้ดั่งใจจริงๆอ่ะ พี่โอ๊ตคือแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ มาก ทุกคนได้ได้ยินเสียงวีนากินเหรอ เดี๋ยวจะถอยมาเคี้ยวข้างหลังนะ เอ เอส เอ็ม อาร์ ฟังแล้วหิวใช่ไหม Sorry ได้ยินได้ยินเสียงเหรอ คือดิฉันแบบนึกว่ามันจะไม่เข้า พายไก่หยองแบบคลีนค่ะ ใช่ คือมันคลีนไง เข้าใจไหม มันคลีนแล้วมันก็ดีต่อสุขภาพ และประเด็นกำลังรอช่างแต่งหน้าอยู่แล้วไม่อยากสั่งอาหาร เพราะว่าน่าจะมาไม่ทัน นึกว่าติดไมค์ ไม่ได้ติด ไม่ได้ติดเลยเนี่ย ไม่ได้ติดไมค์อะไรนะคะ อืม ทุกคน คนที่อยู่ในด้อมอะ เวลาจะคอมเมนต์ จะพิมพ์อะไรเนี่ยระวังนะ เพราะว่ามันมีคนที่แบบไม่ประสงค์ดีกับเรา พยายามที่จะมาปั่นเราอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นอย่า อย่าไปพิมพ์อะไรที่มันไม่ดี เพราะว่ายิ่งเราได้มาในตำแหน่งนี้ เขาก็พยายามที่จะจ้องจับผิดเรา พยายามแบบมองว่าแบบ เนี่ย เมื่อกี้วีนาก็เห็นมีแต่คนมาคอมเมนต์ว่าแบบอยากจะให้วีนาฉีกสัญญาไม่ต้องทำเลยหรืออะไรแบบเนี้ย คือมันไม่ดีเนาะ อืม เพราะฉะนั้นอย่านะคะ มีคนพยายามจะปั่น อย่ายอมให้เขาทำสำเร็จนะทุกคน ถึงแม้เขาจะทำสำเร็จที่ผ่านมาก็ตาม <laughs> คือเขาปั่นแบบแย่มากเลยไอ้เพจเนี้ย ออกเถอะ ทุกคนวีนาบอกเลยออก เดี๋ยวฉันจะจัดการอยู่เร็วๆนี้ ดังนั้นรักษากฎกันเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นนะ ในด้อมใช่ไหมเออ เป็นกำลังใจให้ทุกคน Yes มีคนส่งมาว่า Your dedication and your hard work is very inspirational. You inspired me to never give up in my life.
Good morning ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อวานสวยมาก
ขอบคุณค่ะ น้องรัก
ชอบชุดมากแล้วก็เออแบบ ชอบมากอ่ะแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบอุ๊ยเหมือนชุดที่แม่แอนโปรโมท
อืม
สินค้าตัวเองเลย
ใช่เหรอ
ใช่เหมือนมากแล้วหนูแบบขนลุกมากเมื่อวาน
เออ <laughs> น้องรักบอกว่าชอบชุดมากนะคะ
ไม่แล้วพี่เขาก็สวยด้วย
สวยมาก เออ บอกว่าพี่วีนาก็สวยด้วย ขอบคุณนะคะ น้องรัก เมื่อกี้แม่โทรมา
จริงเหรอคะ
เออ
โอเค
โบอิงโทรมาบอกว่าแม่ติดต่อไม่ได้ Uh, your dedication and your hard work is very inspirational. You inspire me to never give up in life. Yes, never give up in life and, you know, always move on. Follow your passion and dreams. It might come true or not. There's always another thing in your life to do and, you know, to um, pursue always. I looked up to Oprah Winfrey a lot because she been through all kind of um, challenges in her life and she transformed herself to be a better person. And yeah, I just think that she also didn't, you know, when she was young, she didn't um, accomplish in her dreams. But then after that, she did the best with her own to T V show, and then, you know, it's it became successful. And I think that might be my journey, or, you know, that's just the way of life. Maybe you're passionate about something, but then it didn't come true, and you try something else, and then, you know, it's might it, it might just be your next, um how do we say this? รางวัลที่ยิ่งใหญ่อะ The biggest awards is waiting for you in the future. Just follow your passion and you know never give up, move on. อืม เมื่อวานผมคนทั้งประเทศอยู่ที่วีนาแล้ว ช่างผมนะคะ น้องปลั๊กนะคะ